สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่เลยครับ จับอิดนึ้ง ผลงานการเขียนของโกเล้งและงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมนะครับ คราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าซิมเปียกุลนั้นได้กลับมา แล้วถูกซีทูตรงเพงนั้นเรียบเคียงถามที่อยู่ของเซียวจับอิดนึ้ง ปรากฏว่าหลังจากที่เลี่ยงเสียเปียออกมาพบพวกหลีกังเตรียมตัวจะออกเดินทาง พวกนั้นจะไปไหนมาติดตามกันเลยครับ เตียบ้อเก๊กกับไฮเลงจื้อนั้นบอกว่าพวกตนนั้นจะไปเดินเล่น แต่คุณชายเลี่ยงนั้นอาจจะทราบอยู่แล้วว่าพวกตนนั้นจะไปไหน คุณชายจะไปด้วยหรือไม่ เลี่ยงเสียเปียก็ตอบว่าเรื่องบางเรื่องนั้นตนไม่รู้ และไม่ร่วมทางไปด้วยจะดีกว่า ดังนั้นคนทั้งสี่ก็พากันควบม้าจากไป เลี่ยงเสียเปียได้กลับมาที่ห้องของตน ไม่นานซีทูตงเพ้งก็เข้ามากล่าวว่าเลี่ยงเสี่ยงเปียนั้นเห็นพวกมันสี่คนก็คงรู้อยู่แล้วว่าพวกมันออกไปทำอะไร เพราะถ้าเสียวจับอิดนึ้งยังไม่ตาย พวกมันทั้งสี่คนคงนอนไม่หลับแน่ เลี่ยงเสียเปียก็ย้อนถามซีทูตงเพ้งว่าแล้วที่ซีทูตงเพ้งนั้นไปเลียบเคียงถามที่อยู่ของเสียวจับอิดนึ้งจากซิมเปียกุลต่อหน้าหลีกังทำไปเพื่ออะไรซีทูตงเพ้งก็ตอบว่าแต่ตนนั้นก็ไม่ได้ไปด้วยนี่ เลี่ยงเสียเปียกก็กล่าวต่ออีกว่าเพราะว่าท่านนั้นเป็นหัวหน้าใหญ่ของ เจ็ดสิบสอง สำนักคุ้มกันภัย จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ ไม่ต้องการจะผิดใจกับซิมเปียกุล ถ้าเสียวจับอิดนึ้งตายไป ท่านก็พูดได้ว่าท่านไม่เกี่ยว ไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงอีกด้วย ซีทุงตงเพ้งยิ้มแล้วก็กล่าวว่าท่านเองก็รู้ว่าเรานั้นจงใจเลียบเคียงถามจากซิมเปียกุล แต่ท่านก็ไม่ห้ามไม่ทักท้วง และที่ท่านไม่ไปกับพวกมัน ทั้งๆที่ท่านนั้นมีเหตุผลในการฆ่าเสียวจับอิดนึ้งมากกว่าใคร เพราะว่าท่านก็ไม่ต้องการที่จะเสื่อมเสีย ยืมมือคนทั้งสี่นั้นฆ่าเสียวจับอิดนึ้ง แต่จู่ๆซิมเปียกุลก็มายืนอยู่ด้านข้างแล้ว ซิมเปียกุลร่างสั่นละลิกหลั่งน้ำตาออกมาเลี่ยงเสียเปียเอ่ยว่าท่านควรนอนได้แล้ว แล้วมันก็เดินเข้าไปหาซิมเปียกุล แต่ซิมเปียกุลก้าวถอยหลังออกไปเอ่ยว่าอย่าเข้ามาใกล้ถึงตอนนี้จึงรู้ว่าพวกวีรบุรุษอย่างเลี่ยงเสียเปียนั้นเป็นเช่นไร แล้วนางก็โถมกายออกไป เสียวจับอิดนึ้งนั้นเมาอยู่ในโรงเตี๊ยมขู่กรรโชกเถ้าแก่จนเถ้าแก่ต้องยอมมอบปิ่นทองของซิมเปียกุลคืนมาให้กับมัน เสียวจับอิดนึ้งจ้องมองปิ่นทองนั้นมองจนลุ่มหลงว่าเป็นใบหน้าของซิมเปียกุลและยังพึมพำเรียกชื่อของนางหลายครั้ง หน้าต่างสามด้านถูกพังทลายลงเตียบอกเก๊กไหเล้งจื้อและหลีกังกระโดดปราดเข้ามาเห็นเสียวจับอิดนึ้งนั้นพร่ำถึงซิมเปียกุลก็กล่าวเยาะเย้ยเสียวจับอิดนึ้งได้ยินว่ามีคนเอ่ยชื่อซิมเปียกุล จึงเงยหน้าขึ้นมามองเฮงไหลจื้อเร่งให้โจมตีเพราะเกรงว่าเซียวจับอิดนึงนั้นจะส่างเมาจึงแทงกระบี่ใส่คอของเซียวจับอิดนึงเซียวจับอิดนึงสะบัดข้อมือใช้ปิ่นทองกระแทกใส่กระบี่ของไฮเล้งจื้อจนมันต้องถอยไปสามก้าวเตียบอกเก๊กดึงกระบี่อ่อนออกมาจากเอวสะบัดหมุนวนอาศัยสงบสยบความเคลื่อนไหวพลันกล้องยาสูบของตู้เส้าเทียนก็พุ่งเข้าจี้จุดกลางหลังของเซียวจับอิดนึงเตียบอกเก๊กเห็นเช่นนั้นก็กรีดกระบี่เฉียงใส่เส้นเลือดใหญ่ที่คอของเซียวจับอิดนึงไฮเล้งจื้อพอตั้งหลักได้ก็ไล่ล้ำกระบี่เข้าร่วมด้วยเซียวจับอิดนึงกลิ้งออกจากใต้คมกระบี่ทำให้กระบี่ของไฮเล้งจื้อกับเตียบอกเก๊กปะทะกันแต่เซียวจับอิดนึงกลับถูกลีกังเตะลอยไปกระแทกกับคอกเสมียนจนจมูกและปากมีโลหิตไหลซึมออกมาเป็นเพราะเซียวจับอิดนึงนั้นอาจจะเมาไม้เกินไปไฮเล้งจื้อเตียบอกเก๊กและตู้เส้าเทียนช่วยกันลงมือแต่คนได้หน้ากลับเป็นลีกังดังนั้นพวกมันทั้งสามต่างไม่ยินยอมถ้าลีกังนั้นจะได้หน้าไปเพียงคนเดียวจึงคิดแย่งชิงลงมือต่อเซียวจับอิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจงใจหรือไม่กลับกลายเป็นว่าคนทั้งสี่นั้นกลับขัดขวางกันเองเซียวจับอิดนึงยืนยิ้มหัวเราะออกมาเอ่ยว่ามือเบิกหลักหินของลีกังนั้นก็ไม่เท่าไหร่จะให้ดีก็ลองฟาดอีกสักสองฝ่ามือสิลีกังก้าวเดินออกมาเอ่ยว่าเป็นเจ้าแสหาเรื่องเองนะลีกังปักหลักยืนอยู่หน้าเซียวจับอิดนึงขณะที่เซียวจับอิดนึงนั้นก็ยืดอกให้ลีกังฟาดฝ่ามือใส่จริงๆลีกังนั้นฟาดออกด้วยพลังฝ่ามือดาวฟ้าน้อยเซียวจับอิดนึงก็ไม่หลบจริงๆได้ยินเสียงเหมือนฟาดฝ่ามือลงบนหนังสัตว์เสียวจับอิดนึงไม่เคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อยลีกังหน้าซีดเผือกพูดอะไรไม่ออกลีกังฝึกวิชามือเบิกหลักหินได้ถึงเก้าส่วนไม่คิดว่าเซียวจับอิดนึงนั้นเหมือนหล่อหลอมมาจากเหล็กลีกังยังรู้สึกด้วยว่ามีพลังซ่อนเร้นกระแทกกลับออกมาอีกด้วยถ้ามันไม่ยืนปักหลักมั่นคงมันจะต้องล้มลงแน่เตียบอกเก็กกับไฮเล้งจื้อเห็นแล้วก็ต้องตื่นตระหนกเช่นกันเสียวจับอิดนึงร้องว่านี่เป็นมือเบิกหลักหินจริงๆเหรอข้าว่าไม่ใช่แล้วเซียวจับอิดนึงก็เดินไปหยิบเต้าหู้จากโต๊ะอาหารแล้วก็ปาลงพื้นเอ่ยว่านี่เป็นวิชามือขว้างเต้าหู้ที่เป็นวิชาแนวทางเดียวกับวิชามือเบิกหลักหินทุกคนรู้ว่าเซียวจับอิดนึงกำลังล้อเล่นอยู่อยู่ๆไฮเล้งจื้อก็หัวเราะออกมาเพราะว่ามันเห็นสีหน้าของลีกังพอไฮเล้งจื้อหัวเราะเซียวจับอิดนึงก็หัวเราะบ้างหัวเราะจนตัวงอเซียวจับอิดนึงย่อมต้องเมาไม้แน่ถ้าเป็นยามปกติเซียวจับอิดนึงคงไม่บ้าพอที่จะยืนรับฝ่ามือของลีกังตรงๆแน่ตอนนี้จึงพานหัวเราะกลบเกลื่อนอาการบาดเจ็บของตัวเองออกมาแต่ตู้เส้าเทียนที่ แก่กว่าผู้อื่นมีประสบการณ์ย่อมดูออกจึงแทงกล้องยาสูบใส่จุดกลางหน้าอกของเซียวจับอิดนึงสามแห่งร่างของเซียวจับอิดนึงไม่เคลื่อนไหวแต่ใช้มือตะปบกล้องยาสูบมาไว้ในมือได้ตอนนี้ตู้เซาเทียนต้องกลายเป็นคนที่ต้องหน้าซีดเผือกลงไปบ้างเซียวจับอิดนึงหัวเราะดังเอ่ยว่าข้าดื่มสุราแต่ไม่สูบยาแล้วบิดมือทั้งสองข้างเพื่อหักกล้องยาสูบเหล็กของตู้เซาเทียนเซียวจับอิดนึงตวาดกล้องเกร็งกำลังบิดเต็มแรงเสียงกล้องยาสูบเหล็กหักออกเป็นสองท่อนแล้วเซียวจับอิดนึงก็กระอักโลหิตใส่ร่างของตู้เซาเทียนตู้เซาเทียนถูกโลหิตปลุกให้ตื่นจากภวังค์หมุนตัวกระทุ้งศอกใส่ทรวงอกของเซียวจับอิดนึงครั้งนี้เซียวจับอิดนึงทนทานไม่ได้ร่างถูกกระแทกลอยออกไปกระบี่ของเตียบ้อเก๊กก็แทงใส่ชายโครงของมันดุจสายฟ้าเซียวจับอิดนึงล้มตัวลงที่มุมห้องสางสุราในที่สุดแต่พวกคนทั้งสี่กลับถกเถียงกันว่าผู้ใดจะเป็นคนที่สังหารเซียวจับอิดนึงเพราะต่างก็พูดว่าพวกตนนั้นคู่ควรตอนนี้ตนปวดหัวมากใครกล้าก็เข้ามาหันไปทางตู้เซาเทียนถามว่าท่านมั่นใจไหมตู้เซาเทียนถึงกับลืมตัวถอยหลังไปหนึ่งก้าวแล้วเซียวจับอิดนึงก็หันมาทางเตียบอกเก๊กถามว่าท่านล่ะจะเข้ามาไหมเตียบอกเก๊กกำกระบี่แน่นจนเหงื่อซึมออกมาแต่ก็ไม่เคลื่อนไหวแล้วเซียวจับอิดนึงก็หันไปทางไฮเล้งจื้อเอ่ยว่าคนของสำนักกระบี่ให้น้ำไม่มีความกล้าเลยเหรอน่าเสียดายไฮเล้งจื้อแม้จะขุ่นแค้นแต่กระบี่ในมือก็ไม่กล้าแทงออกไปเซียวจับอิดนึงหันมามองหลีกางเอ่ยว่าถ้าท่านกล้าเข้ามาอีกก้าวเดียวท่านจะต้องจบชีวิตอยู่ตรงนี้หลีกางเหงื่อออกทั่วล่างเท้าก็ก้าวไม่ออกจริงๆเซียวจับอิดนึงหัวเราะร้องว่าพวกท่านนี่ขี้ขลาดชะมัดข้าไม่มีเรี่ยวแรงขัดขืนยังไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาอีกงั้นข้าจะตัดหัวตัวเองดีกว่าพวกท่านจะได้ไม่มีใครได้รับความดีความชอบจะดีไหมเตียบอกเก๊กเอ่ยว่าพวกตนนั้นก็ไม่ใช่ผู้กล้าที่ไหนหรอกถ้าเซียวจับอิดนึงไม่เมาพวกตนคงจะไม่กล้ามาที่พวกเรารู้ก็เพราะว่าแม่นางซิมเจ็บแค้นท่านจึงบอกให้พวกเรานั้นมาจัดการกับท่านตอนที่ท่านยังเมาอยู่แต่ท่านกลับมาเพ้อถึงนางเพ้อกับปิ่นอยู่ได้เซียวจับอิดนึงตวาดลั่นชักดาบโถมใส่เตียบอกเก๊กเตียบอกเก๊กยกกระบี่เข้าต้านแต่แรงปะทะทำให้มันต้องล้มกลิ้งตัวไปกับพื้นไปชนมุมคอกเสมียนจนหน้าผากแตกโลหิตไหลออกมาเซียวจับอิดนึงไล่ตามไปฟันดาบที่สองลงแต่ดาบกลับร่วงหล่นลงพื้นร่างของเซียวจับอิดนึงก็โงนเงนไปมาแล้วก็ล้มลงโลหิตไหลหลั่งจากบาดแผล ไม่หยุดเมื่อเซียวจับอิดนึ้งนั้นออกแรงเตียบอกเก๊กได้โอกาสลุกขึ้นฟันกระบี่ใส่ศีรษะของเซียวจับอิดนึ้งพลันซิมเปียกุลก็ฝ่าสายฝนเข้ามาช่วยไว้ได้ทันเวลาพอดีเตียบอกเก๊กจึงหยุดกระบี่ลงซิมเปียกุลซัดเข็มทองออกใส่กระบี่เตียบอกเก๊กต้องกลิ้งตัวหลบฉากออกไปซิมเปียกุลจับตัวเซียวจับอิดนึ้งดูเห็นว่าเป็นโลหิตไหลท่วมออกมามากมายเซียวจับอิดนึ้งก็ไม่เคลื่อนไหวซิมเปียกุลหันไปแล้วร้องว่าใครเป็นคนฆ่ามันพวกไฮเล้งจื้อคิดจะซ้ำเติมเซียวจับอิดนึ้งแต่เห็นสายตาอันดุร้ายของซิมเปียกุลแล้วจึงจำต้องถอยออกมาซิมเปียกุลประคองเซียวจับอิดนึ้งขึ้นคิดจะพาจากไปแต่หลีกังก็ร้องห้ามไว้ซิมเปียกุลยกมือขึ้นพร้อมกับซัดเข็มทองออกไปหลีกังจำต้องให้นางพาเซียวจับอิดนึ้งนั้นจากไปจริงๆพวกมันหาได้เกรงกลัวซิมเปียกุลแต่หากยังเกรงใจเลี่ยงเสียเปียอยู่บ้างแต่ยังไงพวกมันก็ลอบติดตามคนทั้งสองไปซิมเปียกุลหอบร่างของเซียวจับอิดนึ้งมาถึงเบื้องนอกฝนฟ้าตกกระหน่ำท้องฟ้ามืดมิดมีแต่แสงจากสายฟ้าบ้างแต่ซิมเปียกุลจะพาเซียวจับอิดนึ้งไปไหนดีแม้แต่นางเองก็ยังไม่รู้พลันเห็นเลี่ยงเสียงเปียร่างเปียกปอนยืนรอนางอยู่ท่ามกลางสายฝนทำให้นางรู้ว่าเลี่ยงเสียเปียนั้นติดตามนางมาตั้งแต่แรกเลี่ยงเสียเปียอย่างไรก็รู้ใจซิมเปียกุลมันจึงปล่อยให้ซิมเปียกุลมาช่วยเหลือเซียวจับอิดนึ้งเพราะว่าถ้ามันห้ามนางในตอนนั้นนางก็จะไม่สบายใจเพราะนางย่อมคิดว่าเซียวจับอิดนึ้งบาดเจ็บสาหัสก็เพราะนางเลี่ยงเสียเปียจึงบอกให้นางนั้นสามารถพาเซียวจับอิดนึ้งกลับไปรักษาอาการที่บ้านได้แต่ซิมเปียกุลระแวงในตัวมันแล้วที่ไม่ห้ามพวกตู้เซาเทียนตั้งแต่แรกนางจึงพาเซียวจับอิดนึ้งหนีไปซีทูตงเพ็งกลางล่มเดินออกมาจากใต้ต้นไม้เอ่ยว่าตนเข้าใจว่าเลี่ยงเสียเปียนั้นสามารถฆ่าเซียวจับอิดนึ้งได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าทำเช่นนั้นก็คงจะถูกชาวยุทธจักรลุมประนามว่าซ้ำเติมผู้บาดเจ็บและจะต้องขัดใจกับซิมเปียกุลนำซ้ำเลี่ยงเสียเปียยังรู้อีกว่าพวกหลีกังนั้นจะต้องติดตามนางไปแต่เลี่ยงเสียเปียไม่เตือนนางนับว่าเลี่ยงเสียเปียนั้นมีสองหน้าเช่นเดียวกับตนเลี่ยงเสียเปียถามว่าต้องการอะไรถึงมาพูดเช่นนี้ซีทูตงเพ้งก็ตอบว่าตนไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้จะไม่พูดออกไปเพราะว่าตนมีเรื่องที่จะขอร้องเลี่ยงเสียเปียเรื่องหนึ่งเลี่ยงเสียเปียก็รู้ว่าคงจะเป็นเรื่องเลวร้ายที่ซีทูตงเพ้งนั้นไปกระทำมาหวังจะให้ตนนั้นช่วยเหลือดังนั้นเลี่ยงเสียเปียจึงไม่ยอมตกเป็นเครื่องมือของซีทูตงเพ้งจึงชักกระบี่แทงใส่ทรวงอกสังหารซีทูตงเพ้งในทันที ซิมเปียกุลพาเซียวจับอิดนึ้งมาหลบพักในถ้ำศิลาแห่งหนึ่ง สายฝนด้านนอกยังคงตกหนักไม่มีทีท่าว่าจะหยุดโดยเร็ว เซียวจับอิดนึ้งพิงอยู่บนร่างของนาง ซิมเปียกุลทบทวนเรื่องราวถึงความสงบที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับเซียวจับอิดนึ้งจนนางเผลอหลับไป เซียวจับอิดนึ้งตื่นขึ้นมาพบว่าซิมเปียกุลนั้นเป็นคนช่วยตน ตนจึงบอกไปว่านางนั้นไม่สมควรที่จะมาช่วยตนเลย ซิมเปียกุลตอบว่าที่พวกนั้นรู้ว่าเซียวจับอิดนึ้งอยู่ที่ไหนก็เป็นเพราะนางเอง แต่เซียวจับอิดนึ้งกลับตอบว่าถ้านางไม่บอกพวกนั้นก็หาทางสืบข่าวได้ไม่ยากหรอก อย่าโทษตัวเองเลย ดังนั้นจึงบอกให้นางนั้นไปได้แล้ว แต่ซิมเปียกุลไม่ยอมจากไปจนกว่าจะส่งเซียวจับอิดนึ้งถึงที่ที่ปลอดภัย เซียวจับอิดนึ้งก็เอ่ยว่าพวกนั้นไม่มีทางปล่อยตนไปหรอก ซิมเปียกุลก็ถามว่าหรือว่าเซียวจับอิดนึ้งนั้นไปรู้เรื่องราวความลับที่ไม่อาจเปิดเผยได้ของพวกมันมาใช่ไหม แต่เซียวจับอิดนึ้งกลับไม่ยอมตอบคำถาม ซิมเปียกุลเอ่ยว่าที่ผ่านมานั้นตนนั้นพอจะรู้แล้วว่าวิญญูชนที่มีอยู่ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นคนดีจริงๆ ดังนั้นตู้เซาเทียนไฮเลี้ยงจื้อเตียบอกเก๊กและลีกังคงจะมีเรื่องไม่ดีแน่ เซียวจับอิดนึ้งเห็นว่าท้องฟ้านั้นเริ่มใกล้สางแล้ว แต่ฝนยังตกอยู่จึงให้ซิมเปียกุลนั้นรีบไป แต่นางก็ยังไม่ยอมไปอีก เซียวจับอิดนึ้งจึงเอ่ยว่าได้ งั้นเราไปด้วยกัน ซิมเปียกุลถามว่ารอให้ฝนซาก่อนไม่ดีเหรอ เซียวจับอิดนึ้งตอบว่าเวลานี้แหละดี ฝนจะช่วยชะล้างรอยเท้าของพวกเราไง ทางพวกลีกังนั้นติดตามหาพวกเซียวจับอิดนึ้งไม่ถูกจริงๆ เพราะว่าฝนตกหนักจึงคิดจะแยกกันเป็นคู่ออกตามหา แต่ลีกังไม่ยอม บอกว่าจะออกตามหาตัวคนเดียว แล้วก็แยกทางไป ทำให้คนที่เหลือนั้นคาดได้ว่าลีกังคงมีความลับที่เซียวจับอิดนึ้งรู้ ต้องการจะสังหารเซียวจับอิดนึ้งตามลำพัง ไม่ให้พวกตนนั้นได้ยินข้อความเหล่านั้น เซียวจับอิดนึ้งก็คิดเช่นเดียวกัน ว่าลีกังนั้นจะต้องแยกออกจากกลุ่ม แต่อีกสามคนก็ต้องแยกจากกันด้วยในไม่ช้า เพราะทุกคนคงต้องการผลงานจากการตายของตนเพียงลำพังครับ เหล่าซือขอเล่าจับอิดนึ้งในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นอันว่าเซียวจับอิดนึ้งบาดเจ็บสาหัสมาก และหลีกังกับพวกกำลังจะตามล่าเซียวจับอิดนึ้ง เซียวจับอิดนึ้งจะสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ มาติดตามเหล่าซือขอเล่าจับอิดนึ้งได้ใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ